วัน เรื่องงามยามดีครับที่เราเปิด วางศิลาฤกษ์อาคารบุษราคำจิตการุณนะซึ่งเป็นอาคารที่มีผู้จิตศรัทธานะบุษราคำบริจาคพื้นที่ดินให้ 22 ไร่ 26 ไร่บริเวณถนนสุขาภิบาลนะแล้วก็เป็นขั้นแรกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะแล้วก็เป็นตามนโยบายของการ เรื่องสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครปีแล้วเรามีนโยบายแต่ก่อนเรามีโรงพยาบาลอยู่ 13 โรงพยาบาลถูกไหม 12 ตอนนี้เราเพิ่มสุดท้ายจะเป็น 15 โรงพยาบาล ตอนนี้เราเปิดไป2โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลหลวงพ่อสดกับที่นี่ ก็แล้วจะมีเพิ่มอีก2โรงพยาบาลที่คุ้มรู้ที่ดอนเมืองเพราะว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยเราไม่ค่อยมีโรงพยาบาลของรัฐก็คิดว่าจะทำให้ขยายการให้บริการได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นเชื่อสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้เขาไปมาไปใครเล่าได้ที่ดินตรงนี้ อ่ะ ท่านประหลัดเชิญครับ
ท่านปลัดก็ได้ค่ะเชิญค่ะท่านปลัดอยู่นานสุด
เชิญเลยครับ
ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะคะ พื้นดินแห่งนี้คุณบุษราคำเพชรคล้าย ได้ติดต่อผ่านเพื่อนข้าราชการ ท่านหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว นะคะ หมอถามท่านเมื่อสักครู่นี้ว่าทำไมท่านถึงให้ ท่านบอกว่า ท่าน ที่ดินนี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้ อยากจะให้ทำโรงพยาบาล ฉะนั้นวันนี้ ความตั้งใจของท่านได้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ 26 ไร่นั้นถ้าเป็นมูลค่าเป็นพันล้าน กรุงเทพมหานครพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าที่อยากให้เรื่องของด้านสาธารณสุขได้ครอบคลุมมากมากขึ้นนะคะ พื้นที่กรุงเทพเหนือยังไม่มีโรงพยาบาล วันนี้ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณธรรม หมออยากใช้คำว่าโรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลคุณพระช่วยอีกแห่งหนึ่ง นอกเหนือจากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์โรงพยาบาล รัตนประชารักษ์โรงพยาบาลหลวงพ่อสด และโรงพยาบาลอีกหลายๆแห่งอีกหลายๆอาคารพระคุณท่านช่วยทำให้ประชาชนได้รับบริการทางการแพทย์ที่ดีขึ้นด้วยความเสียสละโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องให้กำลังใจทีมงานจากโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์นะคะ แบ่งคนแบ่งทีมมาให้บริการ ซึ่งขอยินดีกับคนสายไหมนะคะ และคนในพื้นเพนี้จะได้มีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพมีมาตรฐานแต่
ท่านสกเชิญหน่อย
ต้องขอบคุณแล้วก็ทาง ท่านสก.สายไหมนะคะ คงจะได้กล่าวอะไรต่อได้อีกค่ะ
คือทำไมถึงจำเป็นโรงพยาบาลอธิบายหน่อย หนังสืออะไร ต้องการปกติ
มาใกล้ๆไมค์ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะตระกูลอิสระธรรมนะคะ ตระกูลเพชรคล้ายนะคะท่านอิสระธรรมแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะที่ได้ให้
สายไหม
ที่นะคะจำนวนมหาศาลนะคะถ้าคิดเป็นมูลค่าก็เป็นพันล้านเลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเพราะว่า
สายใหม่สายใหม่ไม่มี ไม่มี อืม
ประชากรในพื้นที่เขตสายไหมแล้วก็ใกล้เคียงนี้นะคะมีประชากรเดิมเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะแล้วปัจจุบันก็คือสถานที่ในการรักษาพยาบาลนั้นนะคะก็มีจำนวนที่ไม่เพียงพอนะคะ เดิมเรามีแต่แค่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลภูมิพลนะคะซึ่งก็รับภาระเยอะแล้วจากหลายเขตแต่ถ้ามีโรงพยาบาลตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นได้
อืม อืม อืม
สิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือท่านผู้ว่าแล้วก็
อืม
หลายๆฝ่ายนะคะทั้งสำนักการแพทย์สำนักอนามัยต่างๆก็คือเราได้รับในส่วนของสิทธิ์ของสปสช.นะคะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะได้ยกเลิกไปก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์ในการดูแลมากยิ่งขึ้นก็สุขภาพต่างๆก็จะได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมอนุโมทนาและที่สำคัญก็คือท่านเจ้าคุณเทพประสิทธิ์สิทธิพลนะคะที่ท่านได้กรุณานะคะที่ได้มาช่วยจนทำให้เสร็จเหมือนกับบันดาลขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ท่านผอ.สำนักด้วยค่ะท่านผู้ว่าด้วยหลายๆฝ่ายค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
อืม คาดว่าโรงพยาบาลจะได้เปิดให้บริการในส่วนของผู้ป่วยในนะครับที่บอกว่า120เตียงเนี่ยเราจะเมื่อไหร่ยังไงครับผม
ก็ตอนนี้งบประมาณที่สำหรับจะก่อสร้างต่อนะคะสำหรับผู้ป่วยในเนี่ยอยู่ในตัวงบประมาณที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ปกติโรงพยาบาลหนึ่งจะสร้างเนี่ยก็น่าจะสักประมาณปี 2-3 ปีนะคะถึงจะสามารถสร้างได้เสร็จเพราะฉะนั้น ถ้าให้เร็วที่สุดเนี่ยปี 7071 น่าจะพอได้เปิดได้ตอนนี้เราเปิดส่วนที่เป็นผู้ป่วยนอกแล้วมาประมาณเกือบๆ1อาทิตย์ค่ะ
ครับ อืม
ที่เป็นผู้ป่วยนอกที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับ ครับเห็นตะกี้ท่านสกบอกว่าโรงพยาบาลนี้จะรองรับผู้ป่วยที่ถูกยกเลิกสิทธิ์บัตรทองจากโรงพยาบาลอื่นมาอยู่ด้วยเนี่ยเราคิดว่าเราโรงพยาบาลนี้จะรองรับได้กี่สิทธิ์นะครับเราคาดไว้ว่าตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างครับผม
คือโรงพยาบาลนี้เนี่ยเราทำไว้สำหรับที่จะรองรับได้120เตียงนะคะเพราะฉะนั้นโดยขนาดโดยระยะในการรับเนี่ยถ้าเรารับทั้งสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมแล้วก็ข้าราชการด้วยเราน่าจะรองรับอยู่ได้ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 คน นะคะก็จะอยู่ที่ตัวเลขนี้ค่ะ
อืมครับ ก็จะดูเขตสายไหม
ค่ะแล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงตามอัตราส่วนที่เราสามารถดูได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะพยายามเนื่องจากในโซนเหนือเนี่ยภูมิพลแบกรับอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะช่วยดูแลหลักสี่ดอนเมือง
หมดเลยครับ อืม ครับ อืม
ร่วมไปด้วยไม่ใช่เฉพาะสายไหมอย่างเดียวค่ะก็จะพยายามช่วยตรงนี้ไปก่อน
ครับ ครับ ครับอยากให้อัปเดตในพื้นที่ที่อาจารย์พูดมาเมื่อตะกี้ด้วยครับเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีสร้างตรงทุ่งครุด้วยแล้วก็ตรงธนบุรีใต้ด้วยอ่าใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ยังมีอีกอย่างนี้ก่อนเมื่อปีที่แล้วนะคะเราเปิดส่วนของที่ภาษีเจริญไปนะคะก็คือจะเป็นลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงกันกับที่นี่โดยขนาดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่สายไหม ตอนนี้เราวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คงจะดำเนินการที่ทุ่งตุ๊ตอนนี้อยู่ในท่อแล้วสำหรับการที่จะจัดทำงบประมาณแล้วก็รอ master plan ที่จะทำในบริเวณทุ่งตุ๊ทั้งหมด
อืม
แล้วก็น่าจะปิดด้วยที่ดอนเมืองค่ะที่เรายังมองไว้อีกที่หนึ่งสำหรับโซนเหนือเพราะว่าโซนเหนือพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ด้วยสภาพการจราจรแล้วก็ถนนที่มันแบ่ง
ครับ อืม
ซ้ายขวาก็เราพยายามจะขึ้นที่ดอนเมืองอยู่
ครับในส่วนของโซนเหนือเห็นว่ามีทั้งโรงพยาบาลสีกันของทหารอากาศแล้วแล้วก็มีการขอความร่วมมือทางราชวิถี2อันนี้คือยังไม่เพียงพอเรายังมีความตั้งใจจะสร้างของเราเองใช่ไหมครับ
ค่ะ คือใช้คำพูดนี้ดีกว่าค่ะประชาชนในโซนเหนือทั้งหมดจะมีอยู่ที่ประมาณ1.2
ครับ
ล้านถึง1.5 ล้านนะคะโดยทั้งหมดเพราะนั้นประชากรค่อนข้างเยอะพื้นที่กว้างสภาพการจราจรอาจไม่อำนวยความสะดวกได้มากนักสำหรับการที่จะรองรับประชาชนยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นฉุกเฉินที่จะต้องไปโดยรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆโรงพยาบาลศรีกันกับภูมิพลเนี่ยแบกรับไว้ให้เราเยอะมากเยอะจริงๆนะคะแล้วก็หนาแน่นมากจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ถ้าเราพอจะช่วยได้แล้วก็ทำให้ประชาชนมีสถานพยาบาลอยู่ใกล้ๆก็จะดีกว่าอีกทั้งจริงๆมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาลการมีโรงพยาบาลนี้จะทำให้ศูนย์บริการสาธารณสุขของเราเองร้านขายยาและคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยทำงานโดยมี
อืม
backup ได้มากขึ้นระบบสาธารณสุขก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะก็ต้องมีเครือข่าย
อืม ถ้ามีโรงพยาบาลเอาที่เนี่ยกลับมาที่เนี่ยครับถ้ามีบุษราคัมเกิดขึ้นเนี่ยจะมีลูกข่ายเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขดึงมาสักกี่แห่งฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้
อย่าง
อันนี้ก็ต้องที่สายไหมอย่างน้อยก็ต้องดึงของสายไหมทั้งหมดก่อนถูกไหมคะเพราะว่าอยู่ในระยะที่สามารถส่งได้แล้วเดี๋ยวก็คือด้วยความที่ขึ้นมาด้วยขนาดเตียงด้วยอะไรเนี่ยจะคล้ายๆเป็นทุติยะก่อนเนาะเป็นล็อก2ก่อนยังไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีระบบส่งต่อ
อืม ครับ ครับ
ก็คิดว่าโดยพื้นที่สายไหมได้แน่ๆอาจจะสามารถส่งบางเขตได้บางส่วนก็น่าจะรับส่วนมาได้เพราะอย่างโรงพยาบาลอื่นที่ใหญ่แล้วเนี่ยจะรับอยู่แบบ13
อืม
17ศูนย์บริการสาธารณสุขถ้าเป็นอันนี้น่าจะเชื่อมอยู่ได้สักขอเป็นหลักหน่วยก่อนเริ่มต้นแล้วกันค่ะ
ครับ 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 ครับทีนี้อยากถามอาจารย์ครับว่าอันนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้าในเชิงของนโยบายทั้งในส่วนของตัวกทมเองแล้วก็ตัวรัฐบาลเองด้วยใช่ไหมครับที่ตั้งเป้าว่าจะ50เขต50โรงพยาบาลครับ
ครับแน่นอนนะ เดี๋ยวเราคงไม่ถึง 50 แก๊สโรงพยาบาลนะแต่เชื่อว่ามันควรจะเพียงพอที่ผ่านมาเตียงของกทมมีแค่ 13% นะ
ครับ
ทำให้กระบวนการบริหารจัดการมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนโดยเฉพาะเรามีนโยบายแบ่งเป็นโซนโดยให้มีโรงพยาบาลเป็นเหมือนกับยานแม่แล้วก็ดูแลยานลูกก็คือพวกศูนย์สาธารณสุขแล้วก็คลินิกอบอุ่นถ้าเกิดเรามีโรงพยาบาลขยายเพิ่มขึ้นก็น่าจะดีแล้วเชื่อว่าหัวใจของการลดความเหลื่อมล้ำของเมือง
ครับ อืม ครับ
คือมี2เรื่องสำคัญคือเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษาแล้วเราให้ความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องผมว่านี่เป็นเรื่องที่ดีแล้วผมว่าหัวใจนี่คืออนาคตต้องรองรับการเติบโตของเมืองด้วยเมืองข้างในเมืองคนจะน้อยลงคนจะขยายไปอยู่แถวนี้มากขึ้นเนี่ยสายไหม
อืม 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 ครับ อืม
ดอนเมืองมีนบุรีหนองจอกคลองสามวาพวกนี้ก็จะมีปริมาณประชาชืนจรที่มากขึ้นนั่นคือแล้วเป็นการสร้างเผื่ออนาคตของการเคลื่อนที่ของประชากรด้วย
อืม อ ม ครับ อืม ครับครับโอเคขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ